ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชม เต่าหัวมังกรของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ อีกหนึ่งตำนานวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเปิ่น ที่หายากแบบสุดๆครับ ในวงการเนี่ย แทบไม่พบเจอเลยนะครับสำหรับ เต่าหัวมังกรของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ปกติเนี่ยก็จะเจอแต่ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยนั่งอยู่บนหลังเสือครับ ครับแต่นี่เป็น เต่าหัวมังกร ของวัดบางพระครับ รุ่นนี้น่าจะสร้างประมาณปีพศ สองห้าสี่ศูนย์ครับเพราะด้านล่างเนี่ยก็ฝังเหรียญ พญาเต่าเรือนอยู่ครับ ครับ อีกหนึ่งตำนาน เครื่องรางของขลังของวัดบางพระครับ ครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบ เหรียญจีนครับ เหรียญของประเทศจีนครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีเต่าอยู่ครับเป็น รูปตัวเต่าและด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหัวมังกรครับ และด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ลูกเต่าครับอยู่บนหลัง เต่าอีกทีครับ และตรงบริเวณกระดองเต่าเนี่ยก็จะมีรอยจานมาจากวัดครับตรงนี้ครับและก็ประมาณตรงนี้ครับ มีรอยจานอยู่ บน กระดองเต่าอีกทีครับ อพอดีเนี่ยผมได้มาสองตัวครับ สำหรับเต่าหัวมังกร ชิ้นนี้ตกอยู่ที่ดอนเมืองแล้วนะครับสำหรับ วัตถุมงคลชิ้นนี้ครับ อีกหนึ่งตำนานความหายาก ของเต่าหัวมังกรของวัดบางพระครับ ตอนนี้ตกอยู่ที่ดอนเมืองสองตัวครับ ครับภาพขยายครับ เอามาร่วมเผยแพร่วัตถุมงคลของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ไม่ค่อยพบเจอครับ ครับด้านข้างครับ ที่กระดองเต่าอีกด้านนึงเนี่ยก็จะมีรอยจาน มาจากวัดเหมือนกันครับ ทั้งสองด้านครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลูกเต่าครับน่ารักดีครับ เต่าหัวมังกรรุ่นนี้ พุทธคุณเนี่ย ก็จะเน้นหนักไป เน้นหนักไปทางด้านโชคลาภครับแล้วก็มีเมตตาครับ คุ้มครองบ้านเรือนครับ ครับอีกด้านครับ เต่าหัวมังกรครับ ครับด้านหน้าครับ มีการจานด้วยเครื่องมามาจากวัดก็อยู่บนหลังกระดองนะครับ ครับมาดูใต้ฐานกันนะครับ ใต้ฐานเนี่ยก็จะก็จะมีการฝังเหรียญอยู่ครับน่าจะเป็น เหรียญสิทธิมหามงคลเต่าเรือนปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ ฝังอยู่ครับสองสองเหรียญครับ ครับภาพขยายครับ ฝังอยู่สองเหรียญครับ พอดีด้านหลังเหรียญเนี่ยผม ไม่ได้มันอ่านไม่ได้ครับแต่น่าจะเป็นเหรียญสิทธิมหามงคลเต่าเรือนปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ ครับดูกันหลายๆมุมครับ ภาพขยายครับ อยากจะให้ดูหลายๆมุมนะครับแบบ ชัดเจนเงี้ยครับ ไม่มีปิดบังครับ ครับดูที่กระดองเต่านะครับ ภาพขยายครับ ความเก่าของเนื้อ ครับ เต่าหัวมังกร ของ หลวงเปิ่นวัดบางพระครับ ครับด้านหลังครับ ดูให้ชัดทุกมุมครับ ครับ หัวเต่าครับ หัวเต่าเนี่ยก็จะเป็นหัวมังกรครับ ครับ หัวมังกรครับ ขยายมากไม่ได้ครับภาพมัน จะไม่ชัดครับ ครับด้านหลังครับ เต่าหัวมังกร ของวัดบางพระครับตัวที่หนึ่งครับ ด้านหลังเนี่ยที่ใต้ฐานเนี่ยก็จะฝัง เหรียญ พญาเต่าเรือนอยู่ครับสองเหรียญครับ น่าจะน่าจะจัดสร้างมาประประมาณปีพศสองห้าสี่ศูนย์ครับ ครับนี่ตัวที่หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวมาดูตัวที่สองหน่อยนะครับ ตัวที่สองเนี่ยก็จะสภาพเดิมๆครับเก่าๆแบบได้มายังไงอ่าได้มายังไงอยู่อย่างนั้นครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ ดูแบบ เดิมๆครับ ครับ เป็นเต่าหัวมังกรตัวที่สองครับ อ่าชิ้นเนี้ย อ่าก็ตกอยู่ที่ดอนเมืองครับ กรุงเทพครับ เรามาร่วมเผยแพร่วัตถุมงคลของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ หายากฟา หลวง รูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นนั่งเสืออีกครับ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะเจอเจอแต่รูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นนั่งเสือกัน แต่ว่า รูปหล่อเต่าหัวมังกรเนี่ยจะไม่ค่อยพบเจอครับ ครับสภาพเดิมๆครับเก่าแบบเดิมๆครับ อันนี้ได้มาแบบเก่าๆครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับก็เลยเอามาให้ดูแบบสองแบบครับ เดี๋ยวจบจาก การถ่ายทำตอนนี้ ครั้งนี้ก็จะนำไปทำความสะอาดครับเพื่อให้สวยงามครับ อนุรักษ์วัตถุมงคล ของ หลวงเปิ่นวัดบางพระไว้ครับ ครับรูปหล่อเต่าหัวมังกรของวัดบางพระครับ ครับด้านหน้าครับ ครับเดี๋ยวมาชมด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีการจานด้วยเครื่องมาจากวัดอีกครับเหมือนเหมือนกับ ตัวที่หนึ่งที่ผมนำไปให้ดูนะครับก็มีครับจานด้วยเครื่อง แต่เต่า หัวมังกรตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ ก็เลยเอามาให้ชมแบบสภาพตามเดิมครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีลูกเต่าอยู่หนึ่งตัวครับ ครับ ที่ใต้ฐานเนี่ย ก็จะมีเหรียญของ หลวงเปิ่นติดอยู่หนึ่งเหรียญครับ แต่ชิ้นนั้นน่ะเต่าตัวแรกที่ผมให้ดูเนี่ยมีสองเหรียญครับ แต่ตัวนี้มีหนึ่งหนึ่งเหรียญครับ ครับรอครู่นะครับ ครับ ให้ชมแบบเต็มรูปแบบครับไม่มี ปิดบังครับ ดูดูจากรายการของเราไปเนี่ย แน่นอนครับ ไม่มีปิดบัง ครับ ดูแบบไม่มีมีปิดบังครับเปิดเผยหมดครับทุกจุดครับ ตัวนี้ยังสภาพเดิมครับยัง ไม่ได้นำไปทำความสะอาดครับได้มาสภาพเดิมครับ ครับด้านหลังครับ ด้านหลังก็มีการจานมาจากวัดด้วยด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ อาจจะดูยากหน่อยครับเนื่องจากว่า คราบสกปรกเนี่ยยังติดอยู่รอบบริเวณของตัวเต่าครับ สภาพเดิมๆครับ เดี๋ยวจบจาก การถ่ายทำเนี่ยก็จะนำไปทำความสะอาดครับ ก็เลยนำให้เอาเอานำเอามาให้ชมทั้งสองแบบครับ ครับสภาพเดิมๆครับ ต้องต้องต้องค่อยๆปรับไปด้วยนะครับพอดี บางทีมันก็ไม่ชัดครับต้องรอจังหวะความชัดของ ตัว กล้องที่ถ่ายทำครับ ครับ อันนี้ตัวที่สองครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งครับ ครับ ครับอันนี้ตัวที่ ตัวที่หนึ่งที่ได้ชมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการฝังเหรียญ ของหลวงเปิ่นไว้สองเหรียญครับเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนครับสองเหรียญครับ สำหรับตัวเต่าตัวนี้ก็จะฝัง เหรียญ พญาเต่าเรือนหนึ่งเหรียญครับ ครับ สำหรับ เต่าหัวมังกร ทั้งสองตัวนี้ตอนนี้อยู่ที่ดอนเมือง แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลย นำ เต่าหัวมังกรของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเอามาให้เพื่อนๆและพี่ชาวพี่น้องวัดบางพระชม หวังว่าเพื่อนๆและพี่ๆชาวพี่น้องวัดบางพระคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ